สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะค่ะในค่ำคืนนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทาง เด่นเดินดี เด่นเก้าเซียน เด่นเจ็ดเซียน หลักค่ะแนวทางของเจ็ดเซียนบวกกับ ของ อ่าปูศูนย์เจ็ดแล้วก็แม่มารวยในคลิปนี้เนาะค่ะ ก่อนอื่นเรากิ๊กก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งเก้าเซียนเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก้า เอฟ ซี มาให้กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์กันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะมาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของเด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะค่ะสรุปเด่นเก้าเซียนให้ก่อน แนวทางของเด่นเก้าเซียนของงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าตัวรองเนาะตัวรองจับคู่กันมาที่หกเจ็ด หกกับเจ็ดเนาะค่ะเด่น เด่นตัวรองส่วนจับคู่ส้นไป บอมีบอมาเนาะ อ่าไปตัวเลขแนวทางไม่ไม่เข้าแต่ว่าตัวรองสายเด่นสายวิ่งสายรูดมาเนาะค่ะมาหกกับเจ็ดสำหรับเด่นเก้าเซียน มาเบิ่งต่องวดค่ะ ว่างวดนี้ของเด่นเก้าเซียนอีหยังส้นกันหลายที่สุดเนาะ เด่นเก้าเซียนต่องวดค่ะของวันจันทร์ที่สี่มื้ออื่นเอาไปลุ้นกันกับตัวเลขแนวทาง เด่นเก้าเซียน เด่นที่หกค่ะรองที่สี่กับห้า จับคู่ส้นมีหกศูนย์ หกแปด สี่ห้าแล้วก็หกหกค่ะ แนวทางจับคู่ส้นมักบ่ ชอบบ่มีตัวใดที่ถืออกถือใจบ่เนาะค่ะเด่นที่หกนะคะเด่นที่หกรองที่สี่กับห้า จับคู่ส้นมีหกศูนย์ หกแปด สี่ห้าแล้วก็หกหกค่ะ สี่ห้านี่แอดจับมาให้เนาะ อ่ามันเป็นเลขอ่าสี่ห้าแล้วก็ห้าสี่เนาะค่ะเพราะว่าเลขชนกันบ่มีเลยค่ะมีแค่หกศูนย์แล้วก็หกแปด แต่ว่าเด่นเด่นมาหกรองมาสี่กับห้าแต่เลขจับคู่ชนบ่มีเลยค่ะสี่กับห้า อ่ะแอดอนุญาตขออนุญาตจับคู่ให้เนาะสี่ห้าห้าสี่อย่าลืมกลับพร้อมนะคะสำหรับผู้ใดที่มักแนวทางเลขสองตัวนี้เนาะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่เด่นเจ็ดเซียนอ่างวดนี้เด่นเจ็ดเซียนเด่นเก้าเซียนแล้วก็เด่นเดินดีรวมเซียนเข้ากันทุก ทุกสำนักเลยเนาะ เขาที่ตัวเด่นค่ะเด่นที่หนึ่งเด่นหนึ่งแต่ว่าจับคู่บ่หอดจับคู่บ่มาเนาะสำหรับแนวทางเด่นเจ็ดเซียน เสส้นกันหลายที่สุดก็คือหนึ่งเนาะค่ะ มาค่ะ เด่นที่หนึ่งมาบน มาเบิ่งต่องวดค่ะงวดนี้เด่นสองค่ะ งวดที่แล้วเด่นที่หนึ่ง งวดนี้เด่นสองรองที่แปดจับคู่ชนมีสองห้าสองแปด แปดสองแล้วก็แปดสามค่ะ งวดนี้เลขบ่หลายหางเนาะ งวดที่แล้วกับบ่หลายหาง เลขเด่นชนกันหลายอยู่เนาะค่ะแต่ว่าจับคู่ชนเพิ่นประกบคู่มาอาจจะบ่ได้บ่ชนกันหลายเนาะ บ่ชนกันหลายมันเลยออกมาแบบ กับพอดีให้เฮาได้ ชั่งใจเนาะบ่ต้องหลายหาง <laughs> เอาเด่นกับรองไปก็ถือว่าสุดหรูแล้วนะคะอ่ะเด่นเด่นที่สองเนาะค่ะรองที่แปดจับคู่ชนมีสองห้าสองแปด แปดสองแล้วก็แปดสามค่ะสำหรับเด่นเจ็ดเซียน มาต่อที่เด่นเดินดีรวมเซียนอ่ะเบิ่งเก้าเซียนเจ็ดเซียนไปแล้วมาเบิ่งรวมเซียน กับทุกสำนักเนาะ งวดที่ผ่านมามาค่ะ เด่นที่เจ็ดบนก็มาแต่ว่าเด่นเด่นหนึ่ง ให้ล่างออกบนเนาะเด่นที่หนึ่งให้ล่างออกบน เขาทั้งสามตัวค่ะเจ็ดหกแล้วก็หนึ่งเนาะ คันแม่นประกบคู่หรือจับคู่กันมาทั้งสามตัวเลยเนาะค่ะนี่สามตัวโต๊ดเลย เลขวินจับคู่ประกบกันสำหรับแนวทาง ใครชอบงวดนี้เขานะจัดเต็ม มาต่อค่ะ ต่อกับลาวพัฒนาเด่นเดินดีรวมเซียนค่ะเด่นที่หกกับสองมาบนเนาะ แล้วก็ห้ากับแปดมาล่าง เอฟ ซี มักชอบจัดตามเลยค่ะถ้าชอบก็จัดเนาะสำหรับเด่นที่หกกับสองมาบนห้ากับแปดมาล่างเนาะค่ะ แคปหน้าจอสำหรับเด่นเดินดีรวมเซียนเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเจปากแดงเนาะค่ะอ่าคลิปนี้อาจจะยาวแน่ หลายเซียนอยู่เนาะคลิปนี้อาจจะยาวแน่หลายเซียน แนวทาง ค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะค่ะมีทุกเซียนในคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาก็ลงให้ครบเมื่อละสำหรับเด่นเก้าเซียนแล้วก็รวมเซียนอันนี้ก็จะเป็นเด่นเจ็ดเซียนบวกกับของปูศูนย์เจ็ดแล้วก็ของแม่มารวยเนาะสำหรับผู้ใดที่รอคอยอยู่จะอยู่ช่วงกลางๆท้ายๆนี่แหละ ของเจปากแดงเนาะค่ะเข้าที่ตัวเด่นทั้งสองตัวเนาะหกกับหนึ่งมาทั้งบนและก็ล่างเนาะค่ะ จับคู่ให้ที่หนึ่งเจ็ด เข่าเนาะค่ะแต่ว่าเน้นอาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเน้นให้ที่หนึ่งแปด มาเข่าที่ตัวจับคู่หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะแต่ว่าสายวิ่งรูดมาทั้งสองเนาะของเจปากแดงเปิดฤกษ์ดีสำหรับของเดือนสิงหาคม เดินต่อเดินดีๆยาวๆไปเลยนะคะ เริ่มต้นของเดือนเนาะเจปากแดงต้องงวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่สามกับแปดสองตัวมีสามแปด สามเก้า แปดสอง แปดห้า เน้นที่สามแปดกับแปดห้าค่ะ เบิ้ลที่สามสามกับแปดแปด สามตัวให้มามี สามแปดห้า แปดสามเก้า สามเก้าสามเน้นที่สามแปดห้าค่ะของเจปากแดงกับลาวพัฒนาตองวดค่ะ เฮงๆมันๆผู้ใดได้ผู้ใด ตามของเจ๊ปากแดงกะขอให้เข้าต่องวดนะคะเนาะ ดีใจด้วยกับคนที่ได้คนที่ตามของเจ๊ปากแดงนะคะเด่นที่สามกับแปดค่ะสองตัวเพิ่นเน้นที่สามแปดกับแปดห้าสามตัวก็เน้นที่สามแปดห้า มาต่อของอเพชรค่ะ อเพชรเข้าแต่ตัวรองเนาะค่ะเด่นที่เก้ารองหนึ่งเข้าตัวรองเนาะตัวเลขจับคู่ไม่เข้าสามตัวไม่มาเนาะเลขเบิ้ลไม่มีไปต่อไปไม่กับอเพชรค่ะ ต่องวดของวันจันทร์ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนรางเด่นที่สองกับห้าค่ะสองตัวให้มามีสองห้าสอง สี่ ห้าเจ็ดห้าหกเน้นที่ห้าเจ็ดกับสองห้าค่ะเบิ้ลที่สองสองกับห้าห้าสามตัวให้มามีสองห้าเจ็ดห้าสี่สองห้าสองห้าเน้นที่สองห้าเจ็ดกับห้าสองห้าค่ะ แนวทางของอเพชร เด่นที่สองกับห้าสองตัวเน้นที่ห้าเจ็ดกับสองห้าค่ะ สามตัวก็เน้นที่สองห้าเจ็ดกับห้าสองห้า ต่อที่ล็อกเทียนนะคะล็อกเทียนเข้าตัวเด่นเด่นที่เจ็ดเนาะเน้นที่เจ็ดสองหายออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ แนวทางหลุดไปเนาะ หลุดไปแต้ม สำหรับแนวทางแต่ว่าสายเด่นยังมายังมีอยู่เนาะค่ะมาต่อค่ะสำหรับต่องวดของ ล็อกเทียนทะเลเนาะกับลาวพัฒนาวิ่งลูดเด่นบนรางเด่นที่สองกับหนึ่งสองตัวเหมามีสองแปดสองเก้าหนึ่งสามหนึ่งห้าเน้นที่สองแปดกับหนึ่งสามค่ะ เบิ้ลที่ห้าห้ากับหนึ่งหนึ่งสามตัวเหมามีสองหนึ่งห้าหนึ่งสองแปดสองสองเก้าเน้นที่หนึ่งสองแปดค่ะเลขสามตัวของล็อกเทียน สายเด่นกระเด่นที่สองกับหนึ่งค่ะ สองตัวเน้นที่สองแปดกับหนึ่งหนึ่งสามเนาะเลขสองตัวที่เพิ่นเน้นให้เลขสามตัวเน้นที่หนึ่งสองแปดค่ะ ต่อที่ชอชัยชาญ อ่าชอชัยชาญกับข่าวต่อเด่นเนาะเด่นที่หนึ่งจับคู่หลุดไปให้หนึ่งหกออกหนึ่งเจ็ด น่าเสียดายเลขสามตัวก็เกือบแตกค่ะ แปดหนึ่งเจ็ด อ๋อแปดหนึ่งหกเลขออกหกหนึ่งเจ็ด เลขแปดกับเลขเจ็ดหลุดไปหนึ่งแต้มเกินไปแต้มหนึ่งน่าเสียดายเพราะสั่นมาสามตัวแตก ต่องวดค่ะของชอชัยชาญกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะเด่นที่แปดกับสองสองตัวไหมามีแปดสามแปดสองสองสามสองห้า เน้นที่แปดสองกับสองห้าค่ะสำหรับเลขสองตัวสองหางกับตัวเน้นเนาะเบิ้ลที่แปดแปดกับสองสองสามตัวไหมามีแปดสองห้าสองแปดสามสองแปดสองเน้นที่สองแปดสามกับสองแปดสองค่ะ เด่นที่แปดกับสอง สองตัวเน้นย้ำอีกนะคะเน้นที่แปดสองกับสองห้า สามตัวเน้นที่สองแปดสามกับสองแปดสองของชอชัยชาญ มาต่อของเจตาค่ะของเจตาของเจตารุดไปเนาะ ให้สองเจ็ด ออกหนึ่งเจ็ดเนาะ หลุดไปอิงติงแต้มกับแนวทางของเจตาพารวยไปต่อไปไหมนะคะ ลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเจตาพารวยเด่นที่สี่กับแปด สองตัวให้มามีสี่แปด สี่เก้า แปดสอง แปดสาม เน้นที่สี่แปดกับแปดสามค่ะเบิ้ลที่สี่สี่กับแปดแปด สามตัวให้มามีสี่แปดสาม แปดสี่เก้าแล้วก็สี่สี่แปดเน้นที่สี่สี่แปดค่ะสำหรับของเจตาพารวยอ่ะผู้ใดทันบ่ ทันบ่ทันกะ เตรียมตัวแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อาจจะไปเร็วแน่ ของเจตานะคะของเจตาเด่นที่สี่กับแปด สองตัวเน้นที่สี่แปดกับแปดสาม สามตัวเน้นที่สี่สี่แปดค่ะเลขสามตัวของเจตาพารวย มาต่อที่ล็อกอุดร ล็อกอุดรงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะหลุดไป ไปไม่กับแนวทางต่องวดค่ะ แนวทางต่องวด ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างของเลขล็อกอุดรนะคะเด่นที่เก้ากับสอง สองตัวไหมามีเก้าแปด เก้าห้า สองแปด สองห้าเน้นที่เก้าแปดกับสองแปดค่ะสำหรับตัวเน้นเลขเบิ้ลไหมามีเก้าเก้ากับสองสอง สามตัวไหมาเก้าสองห้า สองเก้าห้ากลับให้พร้อมเนาะเลขสามตัวเพิ่นแล้วก็สองสองสาม สำหรับตัวเน้นเพิ่นก็สองเก้าห้าเนาะแล้วก็สองสองสามกับเลขสามตัว เลขเด่นเด่นที่เก้ากับสองค่ะสองตัวเน้นที่เก้าแปดกับสองแปด สามตัวเน้นที่สองเก้าห้ากับสองสองสาม ของเลขล็อกอุดร มาต่อที่หนองบัวค่ะเลขล็อกหนองบัว เลขล็อกหนองบัวก็หลุดเนาะค่ะ หลุด กับแนวทางทั้งสองตัวสามตัวแล้วก็เลขเบิ้ลไม่มาเนาะ ไปต่อต่องวดค่ะสำหรับเลขล็อกหนองบัวกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างที่สี่กับห้า สองตัวให้มามีสี่หนึ่ง สี่สอง ห้าสอง ห้าสาม เน้นที่สี่หนึ่งกับห้าสามค่ะเลขสองตัวสองตัวเน้นเนาะเบิ้ลที่สี่สี่เบิ้ลที่สี่สี่กับห้าห้า สามตัวให้มามีสี่ห้าสาม ห้าสี่สอง ห้าสี่หนึ่งเน้นที่สี่ห้าสามกับห้าสี่หนึ่งค่ะเลขสามตัวของล็อกหนองบัว เด่นที่สี่กับห้า สองตัวเน้นที่สี่หนึ่ง กับห้าสาม สามตัวเน้นที่สี่ห้าสามกับห้าสี่หนึ่งค่ะ ของล็อกหนองบัว มาต่อของปูศูนย์เจ็ดค่ะ ของปูศูนย์เจ็ดเขาแต่ตัวเด่นนอกงวดที่ผ่านมา เข้าตัวเด่นเด่นที่หนึ่ง ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ เลขจับคู่ไปบ่ถึงเนาะ ให้หกหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดกับแนวทางของปูศูนย์เจ็ดที่ให้มา ไปต่อค่ะสำหรับแนวทาง ของปูศูนย์เจ็ดค่ะ เด่นบนล่างวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะ เด่นที่หกรองที่ห้า สองตัวให้มามีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกแล้วก็สองเจ็ดค่ะ เน้นที่ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกค่ะ เพราะว่าเด่นที่หกเนาะค่ะ อ่า เด่นที่หก เน้นที่ศูนย์หกกับหนึ่งหกแล้วก็สองแปด มาต่อของแม่มารวยค่ะ กับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเขาแต่ตัวเด่นเนาะเด่นที่เจ็ด จับคู่บ่ฮอดเนาะค่ะ ให้เจ็ดหกอ่าให้เจ็ดห้าออกเจ็ดหก นะจับคู่ไปบ่ถึงพร้อมน่าเสียดายกับตัวเลขแนวทางของแม่มารวย ถึงว่ามีสิบหางแต่ก็เน้นให้สองหางเนาะ โอกาสที่เข้ากันหลายกว่าหลุดอยู่แล้วเนาะของแม่มารวย ช่วงนี้เนาะ แต่ว่างวดนี้หลุดไป เข้าแต่ตัวเน้นอ่าเข้าแต่ตัวเด่น งวดนี้ต่องวดไปใหม่กับลาวพัฒนาของแม่มารวยสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะเด่นที่เก้ากับศูนย์ เด่นที่เก้ารองที่ศูนย์ค่ะ งวดนี้ให้มาแปดหางค่ะลดตัดลงมาแล้ว <laughs> ลดหายมาแล้วเนาะ งวดนี้ให้มาแปดหางมีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ เน้นที่เก้าสามกับเก้าเจ็ดเนาะสำหรับเลขสองตัวสองหางของแม่มารวยกับตัวเด่นเด่นที่เก้าอ่าเน้นอีกครั้งเนาะเก้าสามกับเก้าเจ็ดค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะเรากี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งเก้าเซียนหลายๆเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกับขอบขอบคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับขอบพระคุณหลายๆที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ผ่านทางช่องของเรากิ๊กกับขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณอีหลี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ